ลุกขึ้นสู่ความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพลอยลั่นน้อยลิ้วลม แต้มโลกมนให้พ้นเศร้าระงม บินเหนือปักตมมากมายพลายพนา เราคือผีเสื้อน้อยที่มีวิญญาณนักสู้คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้น อดกลั้นอุปสรรคนานา ด้านลมห่มฟ้า ค้นหาเส้นทางใฝ่ฝัน
นะ ในเรื่องเพศนี่ก็เหมือนกันนั่นแหละนั่นนะถ้าก็ตัดเรื่องกามในเรื่องเพศนี่ จริงๆแล้วมันก็ตึงปวดคันไม่มีอะไรหรอกนะตึงปวดคันบางทีเจ็บแสบด้วยซ้ำตึงปวดคันแล้วก็พยายามลดความตึงปวดคันลงไป ลดลงได้ก็โอ้ดีใจ นะหลงว่าเป็นสุขมันก็ สร้างความรู้สึกนั้นขึ้นมาอีกนะ เชื้อมันก็กระจายไปพิษในร่างกายที่อยากเสพเรื่องเพศนี่มาส่งไปที่อวัยวะเพศมันก็ยิ่งจะทำให้ตึงปวดคันชีวิตก็จะ ต้อง หลั่งสาร นะออกมาที่จะให้มันคันเพื่อจะระบายพิษออกเป็นธรรมชาตินะเหมือนสารฮิสตามีนเนี่ยที่เวลาแมลงกัดแล้วก็คันๆนั่นแหละ สร้างสารคันขึ้นมานะสร้างความปวดความตึงขึ้นมาเกร็งตัวบีบออกอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะจริงๆก็ไม่มีอะไรอ่ะตึงปวดคันสร้างความตึงปวดคันให้มากขึ้นแล้วพยายามเสียดสีเพื่อให้มันคลายนะเสียดสีมันเกิดความร้อนกล้ามเนื้อเอ่อ คลายตัวเส้นเลือดขยายตัวกล้ามเนื้อคลายตัวพอให้มันระบายพิษออกได้อะเหมือนกับเราคันๆตรงไหนตรงไหนปวดตึงปวดคันตรงไหนก็พยายามนวดนวดเกาๆนวดนวดเกาๆเหมือนกันนั่นแหละเพื่อให้มันกล้ามเนื้อมันคลายเพื่อให้เส้นเลือดขยายเพื่อให้ระบายพิษออกได้มันก็เหมือนกันนั่นแหละ อ่า มันเหมือนกันนั่นแหละปวดบ่าปวดไหนตรงไหนปวดตึงแข็งตรงไหนเราพยายามนวดพยายามให้มันคลายก็อันเดียวกัน นะ <coughs> เป็นลักษณะอย่างนั้น นะพยายามคลายความทรมานลงไป แล้วก็สร้างความทรมานขึ้นมามากกว่าเดิมอีก คลายลงก็รู้สึกเออดีขึ้นสบายขึ้นแล้วก็สร้างความทรมานมากกว่าเดิมอีกเพราะชีวิตผลิต พลังงานขึ้นมาเพื่อจะเสพอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีพิษมีพลังงานเยอะก็ส่งพิษส่งพลังงานไปเยอะที่อวัยวะเพศสรุปแล้วมันก็มี นะตึงปวดคันมากขึ้นลดลงมากขึ้นลดลงมากขึ้นลดลงสุดท้ายพิษมันเยอะชีวิตเกร็งตัวบีบเอาพิษนั้นออกเลย นะเอาของเหลวไปซับไว้แล้วก็เกร็งตัวบีบเอาพิษนั้นออกเคลื่อนออกมันก็เคลื่อนออกเหมือนปัสสาวะออกนี่แหละเคลื่อน คลายออกไป นะอย่างนี้เป็นต้น คนก็เข้าใจว่านั่นเป็นสุขแต่จริงๆมันไม่ใช่มันทุกข์ นะ อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็โอ้โหเสียพลังเพลียล้าโอ้โหร่างกายไม่สบายแล้วทีนี้แล้วก็เกิดวิบากร้ายต่างๆเพราะว่า ทำประโยชน์ได้น้อยทำ แต่สิ่งที่เป็นโทษ นะชีวิตก็เจ็บป่วยทำประโยชน์ได้น้อยเพลียล้าเจ็บป่วยทำประโยชน์ได้น้อย นะวิบากก็ซัดเอาเพราะมีความดีที่น้อย วิบากร้ายที่มากก็ซัดเอาก็แย่เลยอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ก็จะถ้ามีญาณที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นจะเห็นชัดเลย นะจะเห็นชัดเลยอาจารย์ก็ไปทบทวนว่าเอ๊ะที่อาจารย์อธิบายไปนี่ก็ว่ามันชัดแล้วนะหลายท่านก็คลาย นะกิเลสเหล่านี้ลงไปได้เอ๊ะมันยังมีอะไรที่มันคาคาอยู่ที่คนเขาหลงแล้วก็เขาก็ยังรู้กันไม่ได้ว่ามันเป็นทุกข์มันไม่ใช่สุข เนี่ยอาจารย์พยายาม ทะลวงไอ้ตัวทุกเขสุขขังในสภาพเป็นทุกข์ว่าเป็นสุขเนี่ยนะ ทะลวงมาจะถึงด้านร่างกายทีนี้นะ ทะลวงมาจะถึงด้านร่างกายนี่โอ้ก็เกิดญาณปัญญานะคุยกับเทวดาพยายามเอ๊ะพยายามตรวจสอบไอ้ที่เขาหลงเนี่ยมันหลงตรงไหนนะ มันเป็นยังไงอ๋อจะเกิดญาณปัญญาขึ้นมา อธิบายให้เข้าใจชัดได้ ในสภาพที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข อ่ะลองฟังอันนี้ดูนะ มามาด้านร่างกาย มาด้านร่างกายลองดู ด้านร่างกายเนี่ย นะ ด้านร่างกายเนี่ยมาลองดูว่ามันทุกข์ยังไง จริงๆร่างกายของคนเราเนี่ยนะ เขาอยู่ดีๆสบายๆนี่แหละดีที่สุดร่างกายสบายๆเนี่ยสุขที่สุดแล้ว ถ้าร่างกายไม่สบายนี่มันทุกข์ ร่างกายนี่สูงที่สุดคือสบายเชื่อไหม ร่างกายคนเรานี่แหละส่วนไหนก็ตาม สุขที่สุดสูงที่สุดสุขสูงที่สุดมีอะไรกว่าสบายไหม มีอะไรกว่านี้ไหมไม่มีร่างกายมันมีแต่สบายกับไม่สบายเท่านั้นแหละใช่ไหม ดีที่สุดคือสบายร่างกายไม่มีอะไรดีกว่านี้แหละ ร่างกายดีที่สุดคือสบาย นะอื่นจากนี้ไม่มี นะ นอกนั้นก็ไม่สบายเท่านั้นเองนะใช่ไหมถ้าตรวจสอบมันมีแค่นี้ร่างกาย นะแต่ทีนี้คนเราถูกกิเลสครอบงำเข้ามาเนี่ยโอ้โห มันจะหลงนะโอ้ตั้งแต่เป็นสัตว์เซลล์เดียวจนถึงเป็นลิงเป็นคนโอ้ยครอบงำมาตั้งไม่รู้กี่ล้านล้านชาติมันก็จะหลง แต่เมื่อพยายามชีวิตพยายามเข้าสู่อุเบกขา นะพิจารณาไตรลักษณ์นี่จะรู้ความจริงตามความเป็นจริงชัดขึ้นชัดขึ้น นะพิจารณาใจไตรลักษณ์พิจารณาวิปลาสสี่ให้ดีเข้าใจให้แจ่มแจ้ง นะ ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเราของกิเลสก็จะเข้าสู่ความเป็นกลางได้ นะสุขลวงทุกข์จริงจะหายไปเป็นกลางได้แล้วจะรู้สภาพร่างกายที่ชัดขึ้นชัดขึ้น เอามาดูสภาพร่างกายเมื่อกี้อาจารย์ค้างไว้ มาตรงสภาพร่างกายของคนเนี่ย จริงที่สุดก็คือ สบายนั่นแหละสุขที่สุดละดีที่สุดสุขที่สุดละ มันก็มีแค่สองร่างกายสบายกับไม่สบายไอ้ไม่สบายเนี่ยมันไม่ค่อยดีหรอกมันมันมันไม่ดีมันไม่ใช่ไม่ค่อยดีมันไม่ดีมันทรมานมันไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีใช่ไหม มันไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีไอ้ที่ไม่สบายนะ ไม่สบายเนี่ยมันน่าได้น่าเป็นน่ามีกว่าและดีที่สุดด้วยด้านร่างกาย ทีนี้ก็ไล่มาตั้งแต่หัวเลยตั้งแต่เส้นผมเลยนะอาจารย์จะไล่ให้ดูนะอะไรสบายไม่สบายผมนี่ถ้าไม่มีอะไรมารบกวนนะไม่มีขี้หัวมาคันมาอะไรมารบกวนนี่มันสบายนะไม่มีอะไรอะไรมากวนสบายนะผมเรานี่แต่ถ้ามีอะไรมากวนๆมันไม่ค่อยสบายนะ นะ อะไรมาที่ตา ตานี่ถ้าไม่มีขี้ตานี่จะสบายเชื่อไหมแต่ถ้ามีขี้ตามารบกวนนี่จะไม่สบาย หูก็เหมือนกัน ถ้ามีขี้หูมารบกวนจะไม่สบาย ถ้าไม่มีขี้หูมารบกวนจะสบาย นะ จมูกก็เหมือนกันถ้าไม่มีขี้มูก <laughs> ไม่มีน้ำมูกไม่มี อะไรล่ะน้ำมูกแข็งน้ำมูกเหลว <laughs> เอ๊ะน้ำมูกมัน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 ต้องเหลวสิและไอ้แข็งแข็งเนี่ยเขาเรียกอะไรล่ะถ้า ถ้าอีสานเขาเรียกขี้ดังนะ เออเขาเรียกขี้ดังไอ้ตัวแข็งแข็งเนี่ยนะแต่ถ้าเป็นน้ำมูกนี่เขาก็เรียกว่าน้ำมูกกันแหละนะขี้มูกขี้มูกขี้ดังเอ๊ะภาคกลางเขาจะเรียกอะไรไอ้แข็งแข็งก้อนแข็งแข็งเนี่ยฮะ ขี้มูกนะเขาก็เรียกขี้มูกเนาะ ขี้มูกแข็งแข็ง มันจะแข็งแข็งบ้างมันจะเป็นน้ำบ้างถ้าเป็นน้ำก็เรียกว่าน้ำมูกเนาะถ้ามันแข็งแข็งก็เรียกขี้มูกอืม น่ะมันก็จะเป็นมันมันไม่สบายหรอกถ้ามีพวกนี้เข้ามารบกวน นะถ้าปากนี่มีอะไรนะปากนี่ถ้ามีขี้ฟันเนี่ยยังไม่ค่อยสบายหรือเนื้อติดฟันยังไม่ค่อยสบายนะมีเนื้อติดฟันใช่ไหมโอ้ไม่สบายหรอกในฟันเรามีอะไรกวนๆยังไม่ค่อยสบาย นะตามร่างกายเราถ้ามีขี้ไคลมันจะสบายไหม มันไม่สบายนะ ร่างกายเราถ้ามีขี้ไคลเนี่ยมันไม่สบาย แต่ถ้าไม่มีเป็นไงโอ้มันสบายก็เยอะเลยใช่ไหม นี่เราเห็นความสบายไม่สบายเนี่ยแยกให้มันออกนะอ่านเวทนาให้มันออกนี่เวทนาทางกายก็ต้องฝึกอ่าน ฝึกฉลาดฉลาดอย่างนี้ ทีนี้ในทาง อุจจาระเนี่ยมันจะชัดๆนะอุจจาระเนี่ย อุจจาระเนี่ยมันก็จะชัดนะ ถ้ามีเนื้ออุจจาระมันจะสบายไหมในท้อง โอ้ยไม่สบายนะมีเนื้ออุจจาระไม่สบาย นะหรือตอนถ่ายออกเนี่ยสบายไหม ตอนกำลังถ่ายอยู่นะสบายไหม ไม่สบายหรอกใช่ไหมเพราะเนื้ออุจจาระมันยังไม่หมดใช่ไหมถ่ายอุจจาระยังไม่หมดมันไม่สบายนะ ใช่ไหมขนาดถ่ายออกไปแล้วนะถ่ายออกไปแล้วเหลืออุจจาระน้อยๆที่มันยังออกไม่หมดแต่สบายไหมยังไม่สบายอยู่นะใช่ไหมต้องน้อยๆก็ต้องออกให้หมดถึงจะสบายใช่ไหม นี่เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะเราจะเข้าใจ นะปัสสาวะก็เหมือนกัน ปัสสาวะตอนปวดปัสสาวะนี่สบายไหม ไม่สบายหรือปัสสาวะออกไปมันยังยังในระหว่างปัสสาวะออกไปนี่มันสบายไหมก็ยังไม่สบายนะมันยังทรมานนะมันยังไม่หมดอ่ะหรือเลือดปัสสาวะอยู่น้อยๆที่ยังออกไม่หมดสบายไหมไม่สบายใช่ไหมมันไม่สบาย นะพอมันออกไปหมดนั่นแหละถึงจะสบาย เออตั้งใจฟังให้ดีนะ ตั้งใจฟังอันนี้ดีๆ นะ เพราะฉะนั้น <coughs> นะจริงๆแล้วแม้แต่เรื่องเพศนะเรื่องเพศกันนี่แหละ อย่างเอาอุจจาระก่อนอาจารย์จะอธิบายจากรูปธรรมที่มันชัดเนี่ยนะ เอาอุจจาระก่อนเนี่ย เนื้ออุจจาระนี่ตอนที่กำลังปวดอุจจาระมันก็ไม่สบายเนาะแล้วกำลังเคลื่อนออกมาเนื้ออุจจาระก้อนโตๆเคลื่อนออกมาจาก ทวารหนักของเราเนี่ยตอนมันเคลื่อนนี่สบายไหมมันก็ยังไม่ได้สบายนะมันยังทรมานเนี่ยมันยังไม่ได้ออกหมดนะมันยังทรมานอยู่เลยใช่ไหม ขนาดน้อยๆเราอยู่น้อยๆมันก็ยังทรมานอยู่อย่างนั้นนะมันต้องออกไปหมดแล้วมันถึงจะสบายใช่ไหม อันนี้ก็เล่าถึงว่าคนที่เขาวิตถารทางเพศเนี่ย ที่เขาพยายามจะสมสู่กันทางทวารหนักนะเอาอวัยวะเพศหรือเอาเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่สอดเข้าไปที่ทวารหนักเนี่ยแล้วเขาก็คิดว่ามันเป็นสุขอ่ะมันปรุงว่าเป็นสุขอ่ะนะ แท้ที่จริงมันไม่ได้สุขเลยใช่ไหม มันจะไปสุขอะไรมันทุกข์ก็ขนาดเนื้ออุจจาระเนี่ยเนื้ออุจจาระก็คล้ายๆกับอวัยวะเพศแหละไม่ต้องคิดมากคล้ายๆกันนะใช่ไหมก่อนคล้ายๆกันเนี่ยเวลามันเคลื่อนออกอ่ะมันสบายไหมไม่เห็นจะสบายเลยใช่ไหมมันเคลื่อนออกมันค้างอยู่ข้างในสบายไหมมันก็ไม่ได้สบายเลยใช่ไหมแล้วมันเคลื่อนออกมันสบายไหมก็ไม่ได้สบายจนกว่ามันจะออกหมดแต่มันถึงจะสบายใช่ไหมมันค้างๆอยู่มันก็ไม่สบายก็เหมือนกันนะเขาเอาอวัยวะเพศหรืออะไรสอดเข้าไปใน ทวารหนักมันจะไปสบายตรงไหนมันก็ทรมานเหมือนอุจจาระออกนั่นแหละเหมือนหนึ่งทรมานเหมือนอุจจาระค้าง สองทรมานเหมือนอุจจาระกำลังเคลื่อนออกแต่ออกยังไม่หมด นี่ถ้าเขาเข้าใจความจริงอย่างนี้นะเขาก็จะเลิกวิตถารทางเพศ เขาจะเลิกวิตถารทางเพศที่จะไป สมสู่ไปเสียดสีกันทางอุจจาระนะ ใช่ไหมไอ้ทางทางทวารหนักนะ ทางช่อง ระบายอุจจาระนะอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่เขาก็หลอกกันนะเวลามีกิเลสหลอกกันว่าเป็นสุขกันกันอย่างนี้ โอ้โห ก็หลอกกันเยอะแยะไปหมดหลอกกันได้ นะแล้วก็หลงได้ด้วยมันมีพลังหลงมีจริงนะเขาก็ไปทำกันอย่างนั้น แต่บางคนก็ไม่หลงอย่างเช่นนะอาจารย์ฟังข่าวบางทีก็จะมีอะไรล่ะนะมี ขออภัยเถอะนะครับก็ฟังมันก็เป็นอย่างนั้นนะนะอย่างสมมติว่ามีพระนะ ก็มีนะได้ฟังข่าวมีพระไปข่มขืนเณรเขาอะนะนี่แหละก็ข่มขืนเณรทางทวารหนักอย่างนี้เป็นต้นนะ เนื้อข่มขืนใครก็ไม่รู้แหละทางทวารหนักแล้วเขาก็ทนไม่ได้เขาทรมานเขาเลยต้องไปฟ้อง คนนั้นคนนี้ฟ้องตำรวจฟ้องพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะว่าอะไรเพราะเขาไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศด้วยไงมันก็ทรมานไงอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่ทรมานแต่พวกที่เขาติดไอ้พวกนี้นี่เขาก็ สมสู่กันอย่างนี้เขาก็ชอบของเขาไปอย่างนั้นนะมันมันก็ ไม่ได้มีความทุกข์อะไรก็จริงๆมันทุกข์กันแหละแต่เขาไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์มันทรมานเขาก็ชอบของเขา ยกตัวอย่างไปอย่างนั้นนะ ส่วนคนที่ไม่ได้มีอารมณ์เขาก็ทรมาน เพราะฉะนั้นใครที่ติดอันนี้เนี่ยถ้าเข้าใจความจริง เข้าใจความจริงว่าโอ้มันก็เหมือนอุจจาระค้างแล้วมันไม่สบายนั่นแหละ แล้วก็เหมือนอุจจาระเคลื่อนออกถ้าออกยังไม่หมดก็ยังไม่สบายเหลือน้อยๆก็ยังไม่สบายโอ้ยมันเป็นทุกข์นะมันไม่ใช่สุข นะอย่างนี้เป็นต้นนะเขาก็จะเข้าใจได้อ๋อมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่สุขก็จะเข้าใจได้ก็จะหลุดพ้นมาเป็นลำดับลำดับได้ ทีนี้มาเรื่องแม้แต่จะ การสมสู่ทางเพศปกติทั่วไปนะ สอดใส่อวัยวะไปในทางอวัยวะเพศนี่ก็เหมือนกันนั่นแหละนะจะสอดใส่อวัยวะหรือเครื่องมืออะไรเข้าไปในนั้นอะไรเข้าไปนี่ มันก็คล้ายกันนั่นแหละกับเราปัสสาวะออกอ่ะ เราปัสสาวะออกมันก็ไม่สบายนะตั้งแต่ปวดปัสสาวะก็ไม่สบายเนื้อปัสสาวะที่น้อยเดียวนี่นะมันก็ยังทรมานเลยมันยังออกไม่หมดมันก็ยังทรมานเลยมันยังไม่สบายเลย อย่างนี้เป็นต้นขนาดเลือดอยู่น้อยเดียวออกไม่หมดมันยังไม่สบายเลย ใช่ไหมมันมีเนื้ออุจจาระขนาดว่าเล็กๆรบกวนอย่างนั้นมันก็ยังไม่สบายเลย อย่างนี้เป็นต้นกล่าวไปยายจะเป็นอวัยวะหรือว่าจะเป็นเครื่องมือใดๆที่จะใส่เข้าไปนี่มันก็จะไม่สบายมันไม่ใช่สบายหรอกอยู่สงบนะมันดีที่สุดแล้ว นะไปใส่อะไรเข้าไปมันก็ไม่สบายอย่างนี้เป็นต้นนะ ทุกอย่างนะสงบดีที่สุด นะสงบสบายดีที่สุดอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วก็โอ้ มันไม่ใช่สุขเนี่ยมันเป็นทุกข์แต่เขาก็หลอกไงเขาก็ไปหลอกว่าโอ้ต้องทำแบบนั้นแบบนี้จะเป็นสุขไงแต่ที่จริงมันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ มันกวนไปรบกวนเขาเหมือนเอาอุจจาระ ไปรบกวนทวารหนักเหมือนเอาปัสสาวะไปรบกวน นะใน ทวารเบาหรือว่าช่องทาง ทางอวัยวะเพศอย่างนี้เป็นต้นมันเหมือนกันอย่างนั้นน่ะ ไปรบกวน ถ้าไม่รบกวนเขาน่ะมันสบายที่สุดนี่ก็ สัจจะเป็นอย่างเงี้ย นะพอคนที่ฟังเข้าใจแล้วก็โอ้นะมันจริงนะเออมันจริงจริงนะไม่เชื่อก็ลองปวดปัสสาวะดูสินานๆเนี่ยนะไม่ต้องไประบายออกสิจะตายเอาไประบายออกยังไม่หมดเลยระบายออกแล้วมันไม่สุดสักทีแล้วบางทีก็โอ้ทรมานเยอะกันนะมันก็ไม่สบายแล้วบางทีมันเหลือน้อยๆมันยังไม่ระบายออกยังไม่หมดไปไงโอ้ยมันทรมานอยู่ ขนาดมันเล็กๆเท่านั้นเองนะเหลวๆเล็กๆด้วยนะโอ้ยกล่าวไปใหญ่ที่มันจะนะโตกันนั่นมันก็ยิ่งแย่กว่านั่นสิยิ่งทรมานกันนั่นอีก นะพวกวิตถารเนี่ยยังไปชอบแบบโตๆด้วยนะวิตถารเนี่ยงงมันมันมีมันมีกิเลสนะมีความหลงนะอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้ยแค่ปัสสาวะอย่างเดียวก็ทรมานแย่แล้วอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเราเข้าใจนี่โอ้โหมันคลายเลย มันจะคลายกิเลสเพราะฉะนั้นการรบกวนร่างกายตั้งแต่หัวยันเท้าเลย นะกิเลสมันปรุงนะใช่ไหมไปปรุงว่าโอ้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ตั้งแต่หัวยันเท้าเลย ไม่รู้เราจะทำจะสัมผัสแบบไหนบ้างก็ไม่รู้แหละเนาะสัมผัสเสียดสีแบบไหนบ้างก็ไม่รู้ตั้งแต่หัวยันเท้าเลยที่เขาหลงว่ามันเป็นสุขเป็นสุขเป็นสุขนั่นนะ ถ้าได้จริงเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่สุขหรอกไอ้กวนกันตั้งแต่หัวยันเท้านี่โอ้ยมันทุกข์ทั้งนั้นนะมันลำบากมันเดือดร้อนทั้งนั้นแหละมันไม่สบาย ให้ดีนะมันอยู่สงบสงบสบายเข้ามามันดีที่สุดเลยไม่ต้องไปกวนเขา ดีที่สุดเลย นะยกเว้นว่าเออร่างกายเรามันเจ็บมันปวดนะแขนมันเจ็บมันปวดอะไรมันเจ็บมันปวดมันตึงแข็งปวดชาอะไรที่แล้วมันจะต้องนวดต้องคลึงให้มันสบายอะไรให้มันระบายพิษออกอันนั้นมันก็เป็นพิษที่เราไม่ได้อยากสร้างขึ้นมาไม่ได้อยากใส่เข้าไปใช่ไหมแต่มันเป็นพิษด้วยเหตุอะไรอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมโดยวิบากด้วยความไม่รู้อะไรก็แล้วแต่ โดยวิบากอะไรแล้วก็ต้องต้องระบายพิษออกอันนั้นมันก็ต้องระบายพิษออกอาทิตย์ที่แขนที่ตรงไหนตรงไหนมันก็ธรรมดาอันนั้นเออมันต้องไป พอสัมผัสแล้วพิษมันก็ลดลงใช่ไหมแต่เรื่องเพศนี่ปกติมันไม่มีพิษอยู่แล้วแต่เสร็จแล้วก็ไปสร้างขึ้นมาเองใช่ไหมให้มันไม่สบายขึ้นมาเอง ให้มันโอ้อยากได้อยากเป็นอยากมีสร้างความรู้สึกไม่สบายขึ้นมาเองแล้วไปสร้างทำไมอ่ะ แล้วไปทำเอาเอาอะไรไปรบกวนเขาอย่างนี้เป็นต้นนะ อะไรที่มันไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยเราก็ไม่ต้องไปสร้างเพิ่มไปสร้างเพิ่มทำไมเล่า ไม่ต้องไปสร้างทุกข์โทษภัยเข้าไป นะส่วนอะไรมันเป็นโดยธรรมชาติโอ้มันไปทำงานหนักปวดแขนโอ้โหทำงานเกินปวดแขนมันมีพิษค้างต้องไปนวดนวดออกก็แล้วไปมันก็อันนั้นมันก็ไปนวดเอาพิษออกเราก็ไม่ได้อยากจะมีพิษตรงนั้นหรอกแต่มันเออมันไปทำงานหนักเกินไปแล้วมันก็เป็น อย่างนี้เป็นต้น ก็นวดเอาพิษออกอันนั้นก็แล้วไปในกล้ามเนื้อไปรบกวน มันก็ต้องไปช่วยเหลือเขาแต่ถ้าปกติเขาแข็งแรงแข็งแรงดีต้องไปนวดไหม ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงดีต้องไปนวดออกไหม ถ้าร่างกายสบายดีแข็งแรงดีเสร็จแล้วก็ไปบีบบีบนวดนวดมันจะสบายไหมมันก็ไม่สบายมันรำคาญด้วยซ้ำนะ มันรำคาญด้วยซ้ำนะถ้าร่างกายสบายสบายดีนะเราไปบีบบีบนวดออกนะ มันรำคาญด้วยซ้ำนะไม่อยากจะไปให้อะไรไปกวนหรอกแต่ถ้าเออมันปวดบ่าปวดแขนทำงานหนักอะไรเงี้ย นะนั่งนานไปท่านี่แล้วอ้าวมันมีพิษค้างเออนั่นไปนวดออกมันก็สบายใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้ามันลำพังปกติดีสบายดีไม่ต้องไป ไปรบกวนมันทำไมล่ะรบกวนมันจะไม่สบายไปนวดไม่สบาย ก็เหมือนกันนั่นแหละ อวัยวะเพศก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าปกติเขาเขาก็สบายดีของเขามันก็ดีแล้วมันดีที่สุดแล้วสบายดีที่สุดแล้วสุขสบายที่สุดแล้ว เอาเลยไปสร้างความรู้สึกทรมานขึ้นมาทรมานเขาทำไมล่ะไปรบกวนเขาทำไมล่ะ นะไปสร้างความรู้สึกให้มัน ไม่สบายตั้งแต่อยากเสพทางเพศนะตึงนะ ตึงปวดคันอะไรขึ้นมาเอาไปสร้างมาทำไมแล้วนะก็ไม่ต้องไปสร้างมาแล้วยิ่งเอาอวัยวะไปรบกวนเขาอีกเอาไปรบกวนเขาทำไมแล้วเขาสบายดีอยู่แล้วจะไปรบกวนทำไมล่ะอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยก็คือ ความไม่รู้คนที่ไม่รู้เขาก็ โอ้ไปรบกวนมันอย่างนั้นแหละไปทำความไม่สบายเพิ่มอย่างนั้นแต่ผู้ที่มีปัญญารู้แล้วเป็นไงโอ้ยสบายสบายไม่ต้องไปรบกวนเขาให้เขาอยู่สงบสบายร่างกายทุกส่วนของเรานั่นแหละไม่ใช่แต่อวัยวะเพศเราตั้งแต่หัวยันเท้าถ้าเขาสบายดีแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งไปกวนอะไรเขาเลยสบายเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยเรามีปัญญาอย่างนี้ก็ ละนายคลายออกมาได้ก็พ้นจากทุกข์ออกมาได้ นะ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะมีปฏิภาณมีปัญญาที่จะ อธิบายความจริงของสิ่งต่างๆจะในร่างกายก็ตามนอกร่างกายก็ตาม นะให้คนเนี่ยได้เข้าใจความจริงแล้วก็หลุดพ้นจากกิเลสแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปเป็นลำดับ อย่างท่านไปเห็นฟองน้ำกลุ่มฟองน้ำพยับแดดต้นกล้วยมายากลท่านก็เอามาอธิบายให้คนมีปัญญาที่จะรับได้นี่เข้าใจว่ากิเลสมันไม่เที่ยงแล้วมันก็เป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวเราของเราก็คลายกิเลสออกไปได้ หรือเรื่องอื่นๆประเด็นอื่นๆจะพบพระพุทธเจ้าท่านอธิบายเรื่องนั้นเรื่องนี้ บางทีก็ให้ไปสังเกตนะ ให้ไปสังเกต ดอกบัวอย่างนี้นะ เช้า สายเย็นอะไรเงี้ยเช้าเที่ยงเย็นบางท่านที่มีปฏิภาณเห็นความไม่เที่ยงก็อ้าวเข้าใจธรรมะได้อย่างนี้เป็นต้น เห็นชาวนาทำนาท่านก็อธิบายเรื่องไขน้ำเข้าไขน้ำออกเรื่องแอกเรื่องอะไรอะไรอธิบายให้เข้าใจธรรมะได้ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องท่านก็ สามารถที่จะเอามาอธิบายแล้วคนมีปัญญาก็จะรับได้ บางท่านจะรับได้เป็นเบื้องต้นบางท่านจะรับได้เป็น ตอนกลางๆบางท่านจะได้รับได้ตอนปลายปลาย หมายความว่าบางท่านอ๋อนี่เริ่มต้นเข้าใจบางท่านโอ้เข้าใจไปกลางๆแล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกบางท่านนี่โอ้โหเข้าใจไปมากแล้วเป็นน้ำหยดสุดท้ายโอ้โหความรู้หยดสุดท้ายเปี้ยงเข้าไปก็หายทุกข์เลย ล้างกิเลสได้เลยเลิกหลงเลยนะไม่ต้องไปหลงอีก นะไม่ต้องไปสร้างทุกข์ไม่ต้องไปลดทุกข์โอ้โหสบายอย่างนี้เป็นต้น นะ นี่แหละ คนที่เข้าใจความจริงตามความเป็นจริงแล้วก็จะเห็นทุกข์ว่าเป็นทุกข์ เห็นความพ้นทุกข์ว่าเป็นสุขแท้ แต่คนที่เป็นวิปลาสเป็นไงก็จะเห็นสภาพทุกข์ว่าเป็นสุข ไอ้สภาพสุขก็เห็นว่าเป็นทุกข์เอ้า มันอยู่ดีๆก็มันก็ยังเห็นว่าเป็นทุกข์ก็ต้องไปหาอะไรมา มาทำอย่างงุนงี้ให้มันเป็นสุขบ้าจริงๆเลยนะแต่ที่จริงมันสุขก็มันดีอยู่แล้ว ไอ้ที่ไปทำเนี่ยกลับเป็นทุกข์อีกต่างหาก นะเพราะฉะนั้นสภาพวิปลาสเนี่ยก็จะเห็นทุกข์ว่าเป็นสุข แต่สภาพที่ รู้ความจริงตามความเป็นจริงก็จะเห็นทุกข์เป็นทุกข์ นะสภาพพ้นทุกข์นั่นแหละเป็นสุข สภาพสบายนั่นแหละเป็นสุขอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นวิปลาสก็มีอยู่ในโลกทั้งนั้นแหละนะ โอ้โหขนาดพริกเผ็ดๆยังหลงว่าอร่อยได้นี่ มีไหมมีไหมในโลกมีไหม อย่าคิดว่าไม่มีนะอย่าคิดว่าไม่มีนะพริกเผ็ดแท้ๆเลยก็หลงว่าอร่อยได้มนุษย์มนาเอ้ย <laughs> มีนะอย่าคิดว่าไม่มีนะมีเยอะไหมเยอะไหม เยอะด้วย เปรี้ยวหวานมันเค็มขมเผ็ด มากเกินไปนี่มันทรมานแท้ๆเลยนะแต่ก็หลงว่าเป็นสุขได้ ก็กินเข้าไปแล้วก็มาทรมานตัวเองทีหลังสุขลวงนั้นหมดก็มาทรมานตัวเองทีหลังเพิ่มเข้าไปอีก นะแต่ผู้รู้ความจริงตามความเป็นจริงแล้วก็จะโอ้โห รสจัดทรมานก็จะรู้ตามความเป็นจริงก็เหมือนกันนะผู้รู้ความจริงตามความเป็นจริงว่าเรื่องเพศเนี่ยเรื่องสมสู่ทางเพศเรื่องรบกวนทางเพศเนี่ยมันเป็นความทรมานความทุกข์ความไม่สบายไม่ใช่ความสุขอย่างนี้เป็นต้นนะเมื่อเข้าใจอันนี้ก็โอ้โหหลุดพ้นจากทุกข์นี่เลยไม่ต้องไป รบกวนตัวเองทางเพศอีกต่อไปมันก็สบายอย่างนี้เป็นต้น นะอ้าววันนี้อาจารย์ก็ขยายรายละเอียดเรื่องนี้เข้าไป นะให้ได้เข้าใจชัดเนี่ย ชีวิตคนเราถ้ามีอุเบกขาได้แล้วเนี่ยมันจะเข้าใจความจริงตามความเป็นจริง ว่าอะไรเป็นสุขเป็นทุกข์อะไรเป็นโทษเป็นประโยชน์อะไรทรมานอะไรไม่ทรมานมันจะแยกได้นะญาณปัญญาจะแยกได้มากขึ้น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 ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องยิ่งมีกุศลเต็มยิ่งเข้าใจชัดขึ้นขึ้นเลยนะเพราะไม่มี ชัดยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเพราะไม่มีข้อมูล ลวงมาหลอกลวง นะไม่มีกิเลสมาหลอกลวงเรา นะสบายเลย นะแต่กิเลสเป็นไงโอ้ยนะสุขนั้นไม่เที่ยงมันก็หลงว่าเที่ยงไอ้ทุกข์ก็มันก็หลงว่าเป็นสุขนะไม่ใช่ตัวเรามันก็หลงว่าเป็นตัวเราไม่มีไม่มีตัวเราของเราหรอกล้างได้ก็หมดสุขลวงหมดทุกข์จริงไม่มีสุขทุกข์นั้นไม่ใช่ตัวเราของเรา สุขสบายใจไร้กังวลต่างหากที่เป็นตัวเราของเรา ที่เราเป็นกลางได้อะไรเกิดอะไรดับก็ไม่ทุกข์ต่างหาก ที่เราจะได้อาศัยก่อนที่จะปรินิพพานก่อนที่จะสูญไป สิ่งที่ไม่ดีไม่งามมันก็หลงว่าดีงามโอ้ ไม่ดีไม่งามไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีมันก็หลงว่าดีงามน่าได้น่าเป็นน่ามี แต่แท้ที่จริงแล้วผู้ที่เข้าสู่อุเบกขาได้จะรู้โอ้โหอะไรไม่ดีไม่งามอะไรดีงาม นะอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษก็จะรู้ชัด <coughs> นะ โอเค นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้ว่ากิเลสนี่แหละไม่ดีไม่งาม หมดกิเลสนี่แหละดีงามที่สุดจากนั้นก็จะรู้ความจริงตามความเป็นจริงแล้ว นะ ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษ ถ้ามีกุศลหนุนได้ข้อมูลชัดก็ ชัดเจนแต่ถ้ามีอกุศลก็ยังจะหลงทางได้แต่เมื่อ ได้ข้อมูลที่ผิดใช้วิบากไปหมดรู้ความจริงปุ๊บก็เลิกได้ทันทีเพราะมีฐานอุเบกขา นะอ้าวนี่ก็ได้อธิบายอะไรอะไรเพิ่มเข้าไป สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตาปีกบางๆสดสวยสูงค่า